อยากได้ที่ดินแบบมีต้นไม้ วันนี้เราปลูกให้ แปลงนี้ 1 ไร่ปลูกต้นพยุงเอาไว้ถึง 60 ต้น แล้วก็แถมมีต้นมะม่วงให้อีก 10 ต้น 2 สายพันธุ์ แปลงนี้จะอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็ง มีวิวทิวเขา แล้วก็มีป่าที่อุดมสมบูรณ์มากๆ บ้านเรือนของผู้คนตามรายทางมีมากมายหลายหลังคาเรือน ของเราจะใกล้กับเส้นถนนทางหลวงชนบทเพียงแค่ 200 เมตร เท่านั้น การเดินทางถือว่าสะดวกสบาย เรื่องของน้ำประปาและไฟฟ้ามีให้พร้อม แปลงนี้เนื้อที่ 1 ไร่ แล้วก็สามารถผ่อนโดยที่ไม่มีดอกเบี้ยได้ด้วย ได้นานถึง 36 งวด แต่สำหรับคนที่ซื้อเงินสดครับ มีส่วนลดให้เป็นพิเศษเลย ในเขตของตำบลอ่างหิน อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี เลี้ยวจากเส้นถนนทางหลวงเข้ามา 200 เมตรนะครับ แปลงนี้จะอยู่ด้านท้ายซอยเลยคือแปลง A9 ครับสำหรับคนที่สนใจเดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดกันต่อในคลิปเลยครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพามาชมแปลงที่ดินที่อยู่ในเขตของตำบลอ่างหินอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ แปลงนี้ 1 ไร่นะครับมีแนวรั้วเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วด้านข้างเนี่ยครับเราจะปิดด้วยรั้วลวดหนามนะครับยาวไปจนถึงด้านหลังแล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งส่วนด้านหน้าเนี่ยครับจะเป็นรั้วคาวบอยนะครับที่ดินแปลงเนี่ยไม่ใช่ที่ดินเปล่านะครับแต่ว่าเขาจะปลูกต้นไม้เอาไว้ซึ่งเป็นต้นพยุงตอนนี้อายุนะครับก็อยู่ราวๆประมาณสัก2 ปีแล้วนะครับผมสำหรับใครที่รักต้นไม้เลยเนี่ยบอกได้เลยว่าแปลงนี้ซื้อแล้วคุ้มเลยนะครับเพราะว่ามีคนปลูกให้เสร็จสรรพเรียบร้อยปัจจุบันนี้ก็มีคนดูแลอยู่นะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้ตัวเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับผมเพราะว่าจะมีตัวหลักหมุดหลักเขตนะครับที่เขาทำมาแล้วครับอยู่ตามหัวมุมตำแหน่งต่างๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของน้ำประปาเรื่องของไฟฟ้านะครับผมมีให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เขาเปิดน้ำอยู่หรือเปล่า ปิดวาล์ว ปึ๊บ มาแล้วนะครับอันนี้ก็คือในแปลงที่ดินเนี่ยครับจะมีทั้งน้ำประปาและมีไฟฟ้าให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อันเนี้ยอยู่ในเขตของตำบลอ่างหินซึ่งเราเข้ามาจากเส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับก็อยู่ราวประมาณ200 เมตรนะครับมาถึงแล้วนะครับผมข้างหน้าเนี่ยจะเป็นถนนหินคลุกนะครับเข้ามาในแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นดินเดิมๆก็ ประวัติเรื่องของน้ำท่วมยังไม่เคยเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะครับแปลงที่ดินที่อยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งแปลงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงน่าสนใจเลยทีเดียวทางเข้ามาตรงกลางเนี่ยเขาจะเว้นว่างเอาไว้เผื่อเราอยากจะขับรถเข้ามาจอดนะครับผมเราก็จะปลูกพยุงเอาไว้ซ้ายขวาซึ่งซ้ายขวาเนี่ยก็จะมีอยู่ราวๆประมาณ60 ต้นนะครับคุณแล้วก็ตรงด้านเนี่ยพอยิ่งเดินเข้ามาข้างในเนี่ยเราจะยิ่งเจอเสน่ห์ของที่ดินแปลงนี้มากขึ้นเพราะว่า ข้างหลังเนี่ยเขาจะมีภูเขาอยู่ภูเขาลูกนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นเทือกเขาเลยนะครับน่าจะประกอบกันไปด้วยหลายๆเขานะครับอย่างเขาหนึ่งก็จะมีเขาศาลเจ้าอะไรอย่างเงี้ยครับถือว่าวิวเนี่ยได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับและด้วยความที่แปลงที่ดินของเราอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับก็เลยทำให้บริเวณเขตนี้นะครับพอมองไปทางไหนเนี่ยก็เห็นแต่ธรรมชาติเขียวๆครับพอต้นไม้เนี่ยงามดีมากๆเลยนะครับแล้วแถมในเขตนี้นะครับทั้งเรื่องของวิวทั้งใกล้กับ location ทำเลที่ดีอย่างอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับเผื่อถ้าเกิดว่าใครชอบทางด้านโซนนี้นะครับแนะนำว่าให้ลองขับรถเล่นๆนะครับมาดูบริเวณเขตนี้นะครับแล้วก็สำหรับแปลงที่ผมแจ้งเนี่ยก็คือเนื้อที่1ไร่ใช่ไหมครับสำหรับแปลงนี้นะครับจะมีด้านหน้าหันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับแล้วก็หน้าแปลงเนี่ยจะได้กว้างติดถนนนะครับกว้างถึง21เมตรลึกเข้าไปจนถึงท้ายเนี่ย63เมตรแล้วก็ด้านหลังครับก็จะมีความกว้างเนี่ยอยู่ที่29 เมตรครับพื้นที่เอกสารสิทธิ์นะครับจะเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จครับหากคุณเป็นคนที่ชอบแปลงที่ดินที่อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวของราชบุรีอย่างอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งแล้วก็ลองเข้ามาชมแปลงนี้กันดูนะครับ แปลงนี้นะครับเขาก็มีปลูกมะม่วงเสริมๆเอาไว้นะครับก็มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะครับในแปลงนี้มีอยู่ราวประมาณ10ต้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าพยุงเนี่ยเขาปลูกเอาไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับก็มีสองฝั่งซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็มีทางเข้ามาตรงช่วงบริเวณกลางนะครับอนาคตเนี่ยกลายเป็นแปลงสวนป่าพยุงเนี่ยร่มรื่นมากๆเลยนะครับอย่างที่เราเห็นแนวต้นยูคาด้านข้างนะครับอันนั้นก็จะเป็นของเพื่อนบ้านนะครับในแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็จะได้ความร่มเงาของต้นยูคาไปด้วยในตัวเลยอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับอยู่ในเขตโอโซนที่มีความเขียวของธรรมชาตินะครับมีต้นไม้ อันนี้เห็นวิวเขาด้วย <laughs> เราก็เดินผ่านต้นมะม่วงไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อต้นพยุงเนี่ยอายุอยู่ราวประมาณ2ปีนะครับแปลงนี้1ไร่ใครซื้อสด 990,000 นะครับสามารถที่จะต่อรองราคาได้แต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะผ่อนนะครับเราเปิดโอกาสให้คุณผ่อนด้วยทั้งหมดเนี่ย36งวดนะครับแต่เงื่อนไขนะครับของการวางเงินดาวเนี่ยครับจะอยู่ที่ 198,000 บาทผ่อนเดือนละ 22,000 บาทซึ่งการผ่อนครั้งนี้นะครับไม่มีดอกเบี้ยแม้แต่บาทเดียวครับก็เอา 990,000 เนี่ยครับมาหาร พูดผิดเอามาลบนะครับกับจำนวนเงินที่วางดาวแล้วส่วนที่เหลือนะครับก็ทำการหาร36งวดหรือว่า36เดือนได้เลยนะครับข้อดีก็คือตรงที่ไม่มีดอกเบี้ยนี่แหละครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ที่ดินนะครับโดยที่ไม่ต้องแบบไปเสียดอกเบี้ยอะไรอย่างนี้นะครับก็แปลงนี้ถือว่าน่าสนใจ1ไร่นะครับผม สำหรับคนที่สนใจนะครับลองติดต่อกันเข้ามานะครับเพื่อที่จะนัดชมแปลงนี้นะครับผมตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้เลยนะครับกับทีมงานทำเลดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือว่าคุณเจนเนี่ยสามารถที่จะสอบถามข้อมูลต่างๆได้เลยนะครับยินดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมครับเดี๋ยวผมฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับผมแล้วก็ท่านสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารในการแจ้งเตือนครั้งถัดไปสำหรับวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย